เอาใจช่วยชาวไต้หวันด้วยนะคะ ในเวลานี้ค่ะ ก็หลังจากที่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็มีทางด้านของเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เจ็ดจุดสอง ริกเตอร์เลยนะคะ รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะ ที่ไต้หวันค่ะ ก็สั่นสะเทือนไปถึงฝั่งตรงข้ามของไต้หวันนั่นก็คือจีนแผ่นดินใหญ่ที่ฝูเจี้ยนนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทางตอนเหนือนั่นก็คือปักกิ่ง ถึงเซี่ยงไฮ้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังสั่นสะเทือนไปถึงญี่ปุ่นทางตอนใต้ด้วยนะคะ ก็ตอนนี้รายงานยอดผู้เสียชีวิตก็ยังไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็มีเตือนภัยสึนามิด้วยทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่าก็ระงับการเตือนภัยไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าครั้งนี้คงเป็นภัยธรรมชาติจริงๆนะคะ คงไม่มีใครไปซนแถวๆนั้นนะคะ ตอนนี้นาโตเอเชียมาแล้วนะคะ ก็หวังไว้ว่าการเกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ ก็เอ่อจะทำให้ทางด้านของจีนเนี่ยอาจจะมีการส่งความช่วยเหลือไปยังไต้หวันด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวรอดูข่าวต่อไปค่ะ ก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเลยนะคะ เห็นอาคารทั้งอาคารนะคะ เอียงลงมาแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เป็นข่าวที่น่าตกใจพอสมควรเลยค่ะ ข่าวก็เกิดช่วง หกโมงกว่าๆ เจ็ดโมงตามเวลาของไต้หวันนะคะ แต่ว่าไต้หวันเองเนี่ยก็เร็วกว่าบ้านเรา หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยไปอยู่ที่ สี่ รายแล้วนะคะ จากช่วงเช้ารายงานไปเพียง หนึ่ง รายค่ะ แล้วก็บาดเจ็บ เก้าสิบเจ็ด รายนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นมาอีกหรือไม่อย่างไรนะคะ แต่ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ หัวเหลียนนะคะ เป็นเมืองหนึ่งในไต้หวันละค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็สั่นสะเทือนมาถึงที่ไต้หวันเองด้วยจนถึงไทเปเลยนะคะภัยธรรมชาติเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีระบบเตือนภัยที่ทันสมัยของมนุษย์ก็ตามนะคะ แต่สุดท้ายพอถึงเวลาจริงๆก็ไม่เคยเตือนทันเลยสักทีนะคะ ก็เดี๋ยวติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็ส่งกำลังใจไปช่วยไต้หวันด้วยนะคะ เกิดแผ่นดินไหวครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบเรียกได้ว่าค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์ของไต้หวันเนี่ยค่ะ ที เอส เอ็ม ซี บริษัทผลิตชิปรายใหญ่ของโลกนะคะ ก็มีคำสั่งให้อพยพพนักงานออกจากโรงงานบางแห่งด้วยค่ะ แล้วก็ยังยืนยันนะคะว่าโรงงานปลอดภัย แล้วก็ยังทำงานปกติ แต่ว่าทางด้านของไฟฟ้าเนี่ยโรงไฟฟ้าไทยพาวเวอร์เนี่ยนะคะ ก็ทำให้เกิดไฟดับบ้านเรือนมากถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน หลังทีเดียวค่ะ แผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่คราวนั้นนะคะ ฆ่าชีวิตพลเรือนไปมากกว่า สองพันสี่ร้อย คน แล้วก็ทำให้อาคารเนี่ยพังถล่มไปถึง ห้าหมื่น หลังทีเดียวละค่ะ ก็เอาใจช่วยชาวไต้หวันนะคะ แล้วเดี๋ยวติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิดค่ะท่านผู้ชม
ก็ทางด้านของนางไช่อินเหวินนะคะ อดีตประธานาธิบดีคนสำคัญของไต้หวันค่ะ ก็ได้ไปร่วมบัญชาการในการที่จะดูแล เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเวลานี้ค่ะหมาอิงจิวอดีตผู้นำของไต้หวันคนสำคัญนะคะ ก็กำลังเดินทางเยือนจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะคะ ไปตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเวลานี้ค่ะ ส่งใจไปช่วยชาวไต้หวันแล้วก็ทีมงานหน่วยกู้ภัยนะคะ ที่กำลังทำงานกันอย่างหนักหน่วงในเวลานี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยยังมี after shock ตามมาถึง ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ ทางการก็เลยเตือนให้ชาวไต้หวันเนี่ยค่ะ ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ